เลิกใช้หยกสีนี้กันเถอะ ถ้าไม่อยากเจอหยกปลอมและย้อมสี จะเป็นสีอะไรบ้างติดตามชมคลิปให้จบค่ะ ซึ่งสำหรับคำถามที่โอปอพบบ่อยๆนะคะ ลูกค้าก็จะถามซ้ำๆเลยค่ะว่าหยกปลอมเนี่ยมีสีอะไรบ้างหยกปลอมดูยังไงนะคะหยกปลอมแยกจากหยกแท้ยังไงประมาณนี้ ซึ่งโอปอต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหยกสีที่ทุกคนอาจจะเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ จนกลายเป็นว่าเข้าใจว่าเป็นสีนี้แหละคือหยกแท้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาสร้างความเข้าใจใหม่นะคะ ก็คือโอปออยากจะแนะนำให้ทุกคนค่ะ เอาง่ายๆเลยว่าถ้าอยากจะใช้หยกแท้ให้เลี่ยงหยกสีนี้นะคะ ซึ่งกำไลหยกนะคะ โทนสีนี้มีชื่อเรียกขานว่าหยกสีจักรพรรดิหรือถ้าอ่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นสี Green Apple นั่นเองค่ะ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเป็นหยกที่หาได้ยากมากๆนะคะ เนื่องจากว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขานิยมสีที่มีความเข้มข้นนะคะ เป็นสีเขียวที่แบบว่าออกโทนนีออนนะคะ เข้มข้นแล้วก็ออกโทนแบบสว่างเหมือนจะเรืองแสงได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีเนื้อใสด้วยอันนี้สำคัญมาก จึงทำให้ราคาหยกนะคะตามท้องตลาดณปัจจุบันนะคะ จะเริ่มต้นที่วงละ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไปค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แบบโอ้แพงมากๆเลย ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ทำให้วงการหยกปลอมนะคะ จึงใช้สีนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบในการปลอมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในท้องตลาดนะคะ เห็นหยกสีนี้ เห็นกำไลหยกสีนี้เมื่อไหร่เนี่ย ให้หลีกเลี่ยงการใช้นะคะ เพราะว่าจะเป็นหยกปลอมหรือหยกย้อมสีทั้งหมดนั่นเองค่ะ อันนี้ต้องเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าโอปอไม่ได้มีปัญหากับการใช้หยกปลอม แต่เราควรจะต้องทราบว่าเรากำลังซื้อและกำลังใช้อะไรถูกไหมคะ บางคนนับถือเฉพาะสีนะคะ อันนั้นเราก็เอามาใส่ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังซื้อและกำลังใช้อยู่เนี่ยเป็นหยกแท้แล้วก็ซื้อในราคาแพงนะคะ อันนั้นล่ะค่ะคือปัญหา ซึ่งกำไลหยกปลอมนะคะ ที่ทำมาจากหินคาลซิโดนีย้อมสีเนี่ย ก็คือว่าควรจะซื้อขายกันในราคา สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เท่านั้น ไม่ควรจะเกินนี้นะคะ เราควรจะต้องทราบก่อนถูกไหมว่าเรากำลังใช้อะไรอยู่นะคะ ซึ่งการสังเกตสีกำไลหยกนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ก็คัดหยกปลอมออกไปได้เลย ก็คือง่ายๆไม่ต้องใช้สีนี้ไปเลย เราก็จะได้หยกแท้นะคะ นั่นก็คือถ้าไม่ใช่สีนี้มีโอกาสแท้มากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ก็หลักสังเกตง่ายๆของกำไลหยกแท้ก็คือสีเขาจะเหมือนแบบอืมเหมือนไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ เป็นเขียวอ่อนๆบ้าง เขียวติดขาวบ้าง มีจุดดำบ้าง เป็นอะไรที่แบบ ถ้าเอามาเรียงกันแบบสี่ห้าวงเนี่ยสีเขาจะไม่มีทางเหมือนกันเลยค่ะแม้แต่จะมาจากล็อตเดียวกันนะเพราะว่าเป็นเนื้อหยกตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีริ้วสีนะคะตามที่ธรรมชาติสร้างเนี่ยต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราจะเจียถูกบริเวณไหนถูกไหมคะทำให้กำไลหยกธรรมชาติแต่ละวงเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนั่นเองค่ะ โอปอหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นทริคในการเลือกหยกแท้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ใส่หยกให้ได้หยกซื้อหยกให้ได้หยกนะคะคิดถึงหยกแท้คิดถึงโอปอหินสีมณีนำโชคนะคะมีกำไลหยกและสร้อยข้อมือหยกทุกชนิดขายค่ะก็ติดต่อมาได้เลยตามไลน์และก็เบอร์โทรที่ให้ไว้สำหรับคลิปนี้โอปอขอลาไปก่อนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะ